คลิปนี้ค่ะ นกจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์ยิมโนแม่ลูกดก เราจะขยายเพื่อเพิ่มจำนวน หรือเราจะขยายเพื่อการจำหน่ายก็ได้นะคะ จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลย นี่คือยิมโนแม่ลูกดก อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ ซึ่งเขาจะมีหน่อเยอะมากๆเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะ โดยธรรมชาติแล้วยิมโนสายพันธุ์นี้สามารถแตกหน่อได้ตั้งแต่ต้นแม่เป็นต้นเล็กๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเราปล่อยให้โตมาขนาดนี้ เห็นไหมคะว่าจำนวนหน่อเนี่ยอยู่ทุกตุ่มหนามเลยค่ะเพื่อนๆ จัดอยู่ในแคคตัสที่ราคาไม่แพง การขยายพันธุ์ก็ง่าย ความสวยงามนกคิดว่าก็มีความสวยงามเป็นเสน่ห์ของเขาก็มีนะคะ ในตัวของเขาเองคือลูกบั้งแล้วก็หน่อเยอะนั่นเองค่ะ วิธีการเลือกหน่อชำนะคะ เราจะเลือกหน่อที่อยู่ที่ประมาณ 1 เซน 1 เซนครึ่งขึ้นไปนะคะ เพื่ออัตราในการงอกของเขาเนี่ยจะง่ายนะคะ อัตรางอกของรากเนี่ยจะมาเร็ว การเด็ดต้องใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนามของเขาเนี่ยตำมือได้ นี่คือเราเด็ดมา 1 หน่อเนี่ยก็ได้ 1 ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีลูกเนี่ยติดอยู่กับหน่อด้วยนะคะ ถ้าเราปล่อยหน่อไว้บนต้นนะคะ จะโตช้า เราเด็ดออกมาชำอย่างนี้ เขาจะใช้เวลาแป๊บเดียวก็โตแล้วค่ะเพื่อนๆ การที่เราจะได้เห็นดอกของสายพันธุ์นี้จะค่อนข้างยากหน่อยค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยมีหน่อออกมาเพื่อขยายพันธุ์ให้เราเยอะอยู่แล้วนะคะ จึงไม่จำเป็นที่เขาเนี่ยจะต้องออกดอกมาให้เราได้ผสมเกสรแล้วก็นำเมล็ดไปขยายพันธุ์ แต่ในความรู้สึกของนกนะคะ เลี้ยงสายพันธุ์นี้เนี่ยไม่ต้องดูดอกค่ะ เลี้ยงดูต้นกับดูลูกของเขา ความสวยงามอยู่ที่หน่อเวลาออกมานะคะ บนต้นแม่นั่นเอง ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากๆค่ะ สำหรับยิมโนสายพันธุ์นี้นะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายอย่างที่นกบอกไปเบื้องต้น เพื่อนๆสามารถขยายพันธุ์เพื่อจะนำไปจำหน่ายหรือเพิ่มจำนวน หรือนำไปเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้นะคะ ชำตอนนี้อีก 2 เดือนเนี่ยสามารถแจกจ่ายให้เพื่อนๆได้ไปปลูกด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่ทนเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ นี่คือข้อดีเสน่ห์ของสายพันธุ์นี้เลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงโคนต้นนะคะ สีน้ำตาล อันนั้นไม่ใช่การเน่าหรือว่าแผลอะไรนะคะ เป็นเขาเรียกว่ารอยที่เกิดจากการที่ต้นไม้ต้นแคคตัสของเรามีอายุนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยโดนแดด ก็เลยจะกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ หน่อเล็กๆแบบนี้นกแนะนำว่าเราควรที่จะเลี้ยงไว้กับต้นแม่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนำไปปักชำ ชำได้แต่ว่าการเจริญเติบโตจะช้า นี่ได้มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจาก1แม่ได้ลูกเยอะเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าได้เกือบ 20 ต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นแม่เนี่ยนกได้มาหลายปีแล้ว ตอนนั้นได้มาต้นละ 20 บาทนะคะ หน่อรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรก เป็นรุ่นที่ 3 ที่ 4 ไปแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงการสร้างรายได้นะคะ ใน 2 ปีนกได้หน่อเข้ามา 4 รุ่นนี้ ต้นเล็กๆแบบนี้เราขายที่ 20 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคืนทุนแล้วนะคะ เพราะว่านกได้ต้นแม่เขามาแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง เมื่อเราได้หน่อมา แนะนำให้พักหน่อสัก 3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ แต่ไม่ต้องพักนานเป็นอาทิตย์ค่ะ สำหรับสายพันธุ์ยิมโน สามารถปักชำได้ในวันเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะ นกจะเลือกปักชำไว้ในกระถางเดียวกัน เพื่อเป็นการประหยัดเนื้อที่กระถางอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้เตรียมกระถางใบเล็กมา แต่เห็นไหมคะว่ารูก้นกระถางใหญ่ เพราะฉะนั้นกาบมะพร้าวสับเนี่ยต้องใช้ชิ้นใหญ่สักนิดนึงค่ะ เพื่อนๆสามารถปลูกแยกบนกระถาง 2 นิ้วก็ได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนกก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราชำบนกระถาง 2 นิ้วเนี่ย เราไม่ต้องแยกกระถางอีกรอบหนึ่ง เราจะใส่กาบมะพร้าวสับขึ้นมาสูงสักนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยดินปลูกแคคตัสสูตรธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยค่ะเพื่อนๆ ดินปลูกแคคตัสเนี่ยเราสามารถซื้อได้ตามร้านขายแคคตัสทั่วไป หรือเราจะผสมเองก็ได้ ปักชำนะคะ วิธีการปักชำหมุนให้โคนหน่อของเขาเนี่ยลงไปสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องจมเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโรยหน้ากระถางเพื่อพยุงลำต้นด้วยหินนะคะ ปักชำไว้อีกสักประมาณ 4-5 เดือนนะคะ เราสามารถที่จะแยกไปใส่กระถาง 2 นิ้วได้เลย หรืออย่างที่นกบอกไป เพื่อนท่านไหนมีกระถาง 2 นิ้ว สามารถชำลงในกระถาง 2 นิ้วได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาแยกอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ได้มาแชร์นะคะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงแคคตัสเพื่อจำหน่าย ก็อยากจะให้เลือกสายพันธุ์ที่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ โดยเฉพาะแคคตัสสายพันธุ์ที่มีหน่อให้เราได้เยอะๆแบบนี้รวดเร็วมากนะคะ แค่ไม่ถึง 1 ปีเนี่ยเราก็จะได้หน่อหรือว่าได้ต้นเพิ่มแบบนี้เลย จากนี้ก็ต้องโรยด้วยสตาร์เกิลจี เพราะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เพียชอบเหมือนกันนะคะ เพียแป้งเพียหอยนะคะ ชอบมากนะคะสำหรับสายพันธุ์ยิมโน จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยบำรุงนิดนึงค่ะ เป็นปุ๋ยออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้า หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่ปุ๋ยธรรมดาทั่วไปก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องมาใส่ปุ๋ยทุกเดือน นกแนะนำว่าถ้าเป็นปุ๋ยละลายช้าเนี่ย 6 เดือนเราใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะไม่จุกจิกด้วย จากนั้นก็โรยหินโรยหน้าเพื่อที่พยุงลำต้น แล้วก็ไม่ให้ดินกระเด็นเวลาที่เรารดน้ำนั่นเองค่ะ เราก็จะขยับลำต้นให้เรียบร้อยค่ะ ดูว่า ลำต้นเขาจมลงไปในดินเยอะไหมนะคะ แล้วก็มีหินติดอยู่บนต้นด้วยนะคะ ก็เพื่อความสวยงามค่ะ วิธีการรดน้ำก็รดลงไปให้ชุ่มบนหน้าดินพอนะคะ ไม่ต้องรดเยอะนะ เพราะว่ายังไม่มีรากค่ะ รอให้รากมาก่อนนะคะ เราจะรดแค่บนผิวดินไม่ให้น้ำซึมลงไปถึงด้านล่างนะคะ เพราะว่าความชื้นเขาจะมากเกินไปถ้าเรารดเยอะ ตำแหน่งการตั้งวาง 2-3 เดือนแรกช่วงที่รากยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ยังไม่มา ก็ไว้ในที่ที่ร่มรำไรก่อนค่ะ ให้โดนแสงแดดสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อวันค่ะเพื่อนๆ ราวๆ 2 อาทิตย์นะคะ รากของเขาเนี่ยก็จะเริ่มงอกออกมาเยอะแล้วค่ะ จัดเป็นแคคตัสที่รากมาง่ายดูแลง่ายมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ